เผลอถ่าย ลืมถ่าย ก็เล่นมาถึงตรงนี้แล้วอะ แค่ลองทดสอบเสียงนะไม่ค่อยกล้าเล่นกับเสียงตัวเอง บางคนก็ใช้เสียงตัวเองนั่นแหละ โบเหรอ โบ แปลก โหดร้ายอ่ะ อุ๊ย นึกอะไรวะ นึกว่าตัวอะไรวะ ยมทูต ใช่ อ้า อ้าว เข้ามาอยู่ตรงนี้แป๊บนึง ที่เห็นตู โอ๊ย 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 อืม ที่ไม่ถูก ดูเหมือนว่าพี่ต้องเอาลูกบอลอีกครั้ง โอ้ย เว้ย บอลลอส ตรงไหนวะ อืม แมวร้อน โอ้ย อ๋อ นั่นไงลูกบอลตรงนั้น อันใหญ่แม่ง โคตรใหญ่ คือพี่จะเก็บแมวไม่หมดนะ เกตหิมะ เอ้า เอ้ย เอาเอาเอา อันนี้ แอมไม่ได้ เอา ไม่เห็นซะงั้น ไป โอ้ย คืออะไรวะ แหม ก็นึกว่าอะไร แค่สีเขียว เพสมี่ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน ทางไหนวะ นี่ โอ้โห วี นี่นี้หว่าจ้า อ๋อ เห็นถ่ายไปแล้วนี่หว่า ไปไง อืม ขอโทษกับคำเมื่อกี้นะ คือมันติดปาก แดด ไม่รู้คน แดนดี้ แดนดี้ แดนดี้อ่ะ แดนดี้นะ แดนดี้นะไม่มีตัวชื่อวี อู้ อะไรลิด ลิดลี่ เฮ้ยที่นี่ที่ไหน กูดันแม่งเลย ทุกคนไม่ต้องสนใจ ทุกคนไม่ต้องสนใจคำที่พี่พูดไปนั้น ทุกคนก็ทำตามสบายเลย อืม เอเลี่ยนอีกันนี่เปล่าเลย อ้าวมันมันมีแต่ตัวนี้วะ โอ้ เอาไว้คราวหน้าพี่จะมาถ่ายใหม่ พี่เลยเหรอ เผื่อบางคนอาจจะเป็นพี่ใหญ่กว่าเราก็ได้นะ เราต้องพูดว่า ผมจะมาถ่ายทีหลัง ไว้เจอกันใหม่ บาย